แม่ไข่
10 แถม 1
10 แถม 1 10ก็100นะดิ โอ้โหตั้ง100เลยเหรอจะกินหมดเหรอ หม่าล่า
แม่เอาอะไร แม่เอาอะไร
ไม่เอาเห็ดเค็ม เห็ดเค็มแล้วก็อะไรวะ มันมีอะไรมีกุ้งกุ้งก็10 บาทโอเค กุ้งน้อยไปไหม อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้อะไรหมูอ่ะ
40 บาทจ้ะ
เอาแค่นั้นแหละ
ไก่
เอาแค่นั้นแหละไหน
เอาอะไร เอาปลาไหม
ตอนนี้อะนะ
83ค่ะ
ไป
เอาอะไรไหมเอาไหม ไม่เอาเหรอ
ไม่เอา
เอาอันนี้อันเดียวไม้เดียวนะ
อันนี้อ่ะ
เฮ้ยลูกชิ้นแดง
แค่นี้แหละ